สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อมหรรษา Channel นะคะ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิว ว่ากันว่าเป็นเครื่องบริหารหน้าท้องนะคะ อ้อมหรรษาสั่งออนไลน์มานะคะ
ในราคาหลักร้อยนะคะ มาชมกันเลยนะคะ สั่งจาก Shopee นะคะ มาลุ้นกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง กว่าจะซื้อได้ก็ดูรีวิวเยอะเหมือนกันนะคะ ก็พยายามหาราคาที่ย่อมเยาที่สุดแล้วก็ดูรีวิวคอมเมนต์ว่าสั่งมาแล้วสวยงามใช้งานได้จริงห่อมาอย่างดีเลยนะคะ เพิ่งจะลองสั่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ มาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเขาบอกว่าเครื่องบริหารหน้าท้อง
มาดูนะคะว่ามีอะไรมาบ้าง แต่แทนอันแรกมือจับนะคะ มือจับเขาก็จะมีบอกซ้ายขวานะคะ มีตัว R แล้วก็มีตัว L เป็นพลาสติกนะคะ วัสดุค่อนข้างเบานะคะมาดูอีกว่าข้างในมีอะไร เป็นลูกกลิ้งไว้บริหารหน้าท้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองประกอบดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เขาแถมแผ่นรองเข่ามาด้วยนะคะแล้วก็มีคู่มือภาษาจีนนะคะ เราก็จะดูจากภาพเป็นหลักการประกอบนะคะ มีการประกอบ การประกอบก็ง่ายๆนะคะ ตัว L นี่คือด้านซ้ายนะคะ เราจะสังเกตว่าที่เหล็กจะมีปุ่มๆนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นลูกกลิ้งบนกลมๆนี่มีรูไว้ให้เราเสียบนะคะ ตัวนี้กดได้นะคะ นี่การประกอบง่ายๆ เอาเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดนิดนึง แล้วก็มันจะดีดล็อกเองอัตโนมัตินะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะขยับได้นิดหน่อยนะคะ ต่อด้วยประกอบด้านขวานะคะ กดเข้าไปนิดนึงแล้วก็ดันเข้านะคะ ก็จะได้ลูกบอลบริหาร กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ น้ำหนักเบาดีนะคะ แต่ว่าเหมือนจะไม่แน่นเท่าไหร่ ต้องลองใช้งานจริงดูว่าจะเป็นยังไง พอประกอบแล้วลองไปชั่งนะคะ น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโล ก็ไม่หนักมาก เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง หลังจากประกอบเสร็จแล้วเราก็จะมาทดลองเล่นดูนะคะ สักห้านาทีว่าจะเป็นยังไง หลังจากเล่นไปสักพักนะคะ จะรู้สึกได้ถึงอาการ เจ็บแขน <laughs> และตึงหน้าท้องนิดๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจ บริหาร หน้าท้องช่วง ออกกำลังกายบริหารช่วง อยู่บ้านว่างๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ